สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสวนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะก็จะพูดคุยกันหน่อยอ่า สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนก็มาเจอกันนะคะ ในช่วงเช้าๆเข้าสวนแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาย้ายต้นกล้ากระเพรานะคะ ซึ่งต่ายมีดินอยู่แล้วนะ เป็นดินที่ปรุงแล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดินกันดีกว่านะคะ ดินนี้แต่ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ปรากฏว่าข้างแห้งค่ะ นี่ แต่ว่าอันนี้คือเอาไปปลูกได้เลยนะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ทีนี้มันอาจจะดูแห้งหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนที่ปรุงดินตอนนั้นเนี่ย ต่ายก็ย้ายไป เอ่อ ต่ายก็ตักไปปลูกต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เหลือดินอยู่ วันนี้ก็คือจะมาย้ายกะเพราตามที่ได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ต้นกล้ากระเพรานะคะ ที่เรามีเนี่ยเป็นต้นกล้าที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ เป็นต้นกล้าที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี่ เมล็ดน่าจะร่วงหล่นแล้วก็งอกเป็นต้นกล้าขึ้นมานะคะ ทีนี้พอต่ายมาว่าจะย้ายต้นกล้ากระเพราใช่ไหมคะ เราก็มาเจอต้นกล้ากระเพราอยู่ตรงนี้อีกนะคะ นี่ อยู่ตรงนี้อีก นี่มีต้นกล้ากระเพราอยู่ตรงนี้อีก แล้วก็มีต้นกล้ามะเขือเทศอยู่ตรงนี้อีกค่ะ โอ้เราเนี่ยได้ต้นกล้ามาเยอะเลยนี่มะเขือเทศนะคะ ทีนี้ต่ายก็กะว่าเดี๋ยวจะต้องจัดการให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันเป็นสัดส่วนนะคะ ทุกคนคะเสียงอาจจะดังหน่อยนะ ช่วงนี้เขามีการเลือกตั้ง นายกอบตนะคะ ก็เลยจะดังๆนิดนึงเสียงเขาโฆษณาเนาะ เดี๋ยวขอสต็อปก่อนนะ มาต่อกันที่คลิปของเราดีกว่านะคะ ทุกคน เสียงเมื่อสักครู่อาจจะดังหน่อยนะ ทีนี้ค่ะ พอต่ายเดินมานะคะต่ายก็จะเจอต้นกล้ามะเขือเทศหนึ่ง สองนะคะ แล้วก็มีต้นกล้าของกะเพราหนึ่ง ต้นกล้ากะเพราอีกสองนะคะ โอ้เราเนี่ยจะได้ต้นกล้าอีกสี่ต้นเลยค่ะทุกคน หลายคนน่าจะสงสัยนะคะ ว่าเอาก็ปล่อยให้เขาเกิดตรงนี้ไปเลยก็ได้ ก็ปล่อยได้นะคะ แต่ก็กะว่ากะเพราเนี่ยต้นเนี้ยนะคะ จะปล่อยตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ทุกคน แต่ตรงนั้นอาจจะย้ายนะ อยู่ติดขอบล้อยางนะคะ ส่วนมะเขือเทศให้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ น่าจะต้องย้ายนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นกระเจี๊ยบเขาจะโตขึ้นนะคะ ทีนี้ต่ายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ กระเจี๊ยบเนี่ย ต้นเขาไม่ได้แผ่ข้างนะ ต้นเขาเกิดขึ้นสูงนะ ต้นมะเขือเทศก็น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรคะ มันจะเบียดกันเกินไปไหม มันจะแย่งอาหารกันไหม ย้ายไปอยู่ในกระถางดีกว่าไหม เพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์บอกต่ายได้เลยนะคะ แต่วันนี้ต่ายจะขอย้ายต้นกล้ากระเพราต้นนี้ก่อนละกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักตัวกาบมะพร้าวสับกันนะคะ อันนี้ก็คือรองก้นกระถางนะคะ ตักใส่ไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปตักดินค่ะ ดินที่เราปรุงนี่แหละค่ะทุกคน เราปรุงแล้วเรียบร้อย เราก็มีดินใช้ มันสะดวกอย่างนี้แหละค่ะ เวลาที่เราจะปลูกต้นอะไร ย้ายต้นกล้าอะไร เรามีดินพร้อมแล้วนะคะ ก็จัดการได้เลย อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวต่ายไปเอาต้นกล้ากระเพรามาก่อนนะคะ ขุดต้นกล้ากระเพรากันค่ะ เขาเกิดเอง ก็จะย้ายให้อยู่ถูกที่ถูกทางเถอะ อันนี้คือมาอยู่แบบติดขอบล้อยางเลย แล้วมะเขือเทศนะคะ ออกลูกแล้วนะคะ หลังจากที่รดฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดไป อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ แล้วก็ติดดอกด้วยนะ ติดดอก นี่ ติดดอกออกผลนะคะ นี่ แล้วเราก็มาย้ายต้นกล้ากระเพราในวันนี้นะคะ โอ้ รากเขาอยู่แบบว่าลึกไหม โอ้ย เจาะลึกไปด้านล่าง รากกระเพราค่อนข้างลึก อ่ะ อ่า ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ เขาก็ยังติดดินมานะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราเอากระเพราไปปลูกกันค่ะดินเราหมด หมดเลยนะคะ ดินไม่พอ อ่า แต่ต้องเอาดินเก่ามาช่วยแล้วนะคะใส่ดินเก่าคลุกไป อ่ะเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าดินไตหมดนะคะดินไม่พอไอเรากะกับสายตานึกว่าจะพอหนึ่งกระถางนะคะปรากฏว่าไม่พอนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ปลูกได้นะคะขั้นตอนก็คืออ่ะกดให้เขาแน่นหน่อยเนาะหลังจากนั้นรดน้ำนะคะแล้วก็คลุมด้วยกระถางเหมือนเดิมค่ะลมก็แรงเลยช่วงนี้รดน้ำครั้งแรกรดไปให้เยอะหน่อยนะคะอ่ะจะให้ท่วมเลยนะเดี๋ยวน้ำเขาซึมค่ะทุกคนคือดินเรามันค่อนข้างแห้งค่ะแต่ก็เลยจะรดไปเยอะๆเลยครั้งแรกแล้วก็เห็นไหมคะแป๊บเดียวเขาก็ซึมแล้วค่ะคลุมด้วยกระถางเสร็จสับเรียบร้อยค่ะย้ายต้นกระเพรานะคะทุกคนนี่เสร็จแล้วเราย้ายในช่วงเช้าเนาะทีนี้กะละมังเราว่างแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงดินกันนะคะเดี๋ยวต่ายจะหาดินเก่ามาปรุงหรืออาจจะเป็นดินถุงก็ได้นะคะรอติดตามได้เลยนะเอาละค่ะเมื่อสักครู่แฟนมากระซิบบอกนะคะทุกคนแฟนมากระซิบบอกและแฟนบอกว่าต้นมะเขือเทศที่เกิดขึ้นสองต้นตรงนี้นะคะแกบอกว่าเราควรจะย้ายให้เป็นสัดเป็นส่วนดีกว่านะคะเมื่อกี้แฟนมาบอกแล้วว่าย้ายดีกว่าอย่าให้เกิดรวมกันกับกระเจี๊ยบเลยไอ้กระเจี๊ยบที่อยู่ในล้อยางเนี่ยก็ให้เขาเติบโตไปนะคะเดี๋ยวต่ายจะมาย้ายต้นกล้าสองต้นนี้นะคะมะเขือเทศนะเอาละค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ